เทิดพระแม่มิ่งฟ้าฉัตรายศ เกริกปรากฏพจนีศรีสมัย สิริกิติ์จิตรประภัสสวัสดิ์ชัย เพลิดพิไลกลางใจชนสกลการ ทะโอบเอื้อเกื้อผองครรลองสุข ปราดเปลื้องทุกข์ดับร้อนสิ้นทั่วถิ่นฐาน ร้อยมะลิกลองมาลัยเทิดไท้สราญ พระชนยั่งยืนนานสำราญเทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้านายภูวนัฐสมใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง